ทางฝ่ายแรมใจนั้นเมื่ออินถาพาเธอมานั่งพิงต้นไม้ใหญ่ใกล้สระน้ำวัดสระประทุมได้ครู่เดียวก็ฟื้นจากสลบเพราะกระแสลมเย็นพัดผ่านตลอดเวลาเธอกระพริบตาถี่ขณะเหลียวมองดูรอบตัวพลางทบทวนความจำอยู่ครู่หนึ่งก็ลำดับภาพออกมาเป็นขั้นคือเมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี้เธอถูกชายหนุ่มสองคนหลอกจากโรงแรมพาขึ้นรถไปตามสายต่างๆในที่สุดก็ข้ามสะพานพุทธยอดฟ้าไปฝั่งธนบุรีเลี้ยวอ้อมวงเวียนใหญ่มุ่งสู่บางแคเข้าบ้านหลังหนึ่ง เมื่อลงจากรถแล้วเธอก็โดนวางยาสลบจนกระเป๋าถือซึ่งบรรจุสิ่งของมีค่าและเงินสดที่ปกรณ์มอบไว้ให้หลุดจากมือจากนั้นก็สิ้นสติจำอะไรอีกไม่ได้เลยและขณะนี้เธออยู่ที่ไหนกันนะ แรมใจขยี้ตาเพ่งฝ่าความมืดก็รู้ว่ากำลังอยู่ในวัดแห่งหนึ่งจึงยกมือไหว้พระขอให้คุ้มครองก่อนพยุงตัวลุกขึ้นเดินเซออกสู่ถนนใหญ่หน้าวัดชายสองคนนั้นคงเป็นนักต้มมนุษย์เธอคิดเขาปลอมลายมือปกรณ์มาหลอกเธอเพื่อหวังเอาทรัพย์สินแต่ยังดีที่นำมาทิ้งไว้ที่นี่โดยไม่ฆ่า เธอหยุดยืนบนทางเท้ามองดูยวดยานซึ่งแล่นผ่านไปมาพลางคิดว่าจะกลับโรงแรมได้ยังไงในเมื่อไม่มีเงินติดตัวเลยแม้แต่บาทเดียวจะเดินก็ไม่ไหวเพราะหมดเรี่ยวแรงผู้จะช่วยเหลือเธอในยามทุกข์เช่นนี้เห็นอยู่เพียงคนเดียวคือเอื้องฟ้าคิดได้ดังนี้แล้วแรมใจก็โบกมือเรียกแท็กซี่ที่แล่นผ่านมาเปิดประตูก้าวขึ้นนั่งบอกโชเฟอร์ให้ขับไปส่งยังซอยสุทธิสาร20 นาทีต่อมาก็ถึงจุดหมายปลายทาง กรุณารอสักครู่นะคะแรมใจบอกคนขับรถก่อนเดินเข้าตรอกมุ่งสู่บ้านมายุรีหลังจากกดกริ่งไฟฟ้าหน้าบ้านได้ครู่เดียวคนใช้ก็เปิดประตูเอื้องฟ้าอยู่ไหมจ๊ะเธอถามเขานอนแล้วค่ะช่วยปลุกหน่อยฉันมีธุระด่วนคนใช้เชิญแรมใจเข้าไปนั่งในห้องรับแขกพักใหญ่มายุรีและเอื้องฟ้าแต่งกายด้วยชุดนอนก็ลงมาพบแรมใจจึงเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนหัวค่ำให้ฟังโดยละเอียดแต่ไม่สามารถบอกได้ว่าหลังจากสลบไปแล้วมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเธอและใครเป็นคนพามาทิ้งไว้ที่วัดสัพปทุม เมื่อมายุรีฟังจบก็รู้ทันทีว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นฝีมือพ่อเลี้ยงสุริยาแน่นอนแต่เดาไม่ถูกว่าทำไมจึงไม่กักตัวไว้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการขู่เข็นปกรณ์ให้คลายความจริงแม่เล้าทีเด็ดตอแหลสีหน้าแสดงออกถึงความสงสารแล้วพูดอย่างเห็นอกเห็นใจ โถแม่คุณทำไมถึงมีเคราะห์มีกรรมอย่างนี้นะลำใจซับน้ำตาที่ไหลลงมาอาบแก้มหนูหมดตัวแล้วค่ะไม่เป็นไรหรอกจ้ะน้าจะช่วยกล่าวจบเธอก็ลุกจากเก้าอี้เดินไปหยิบเงินจำนวนหนึ่งมอบให้เอื้องฟ้านำไปชำระค่าโดยสารแท็กซี่แรมใจยกมือไหว้อย่างนอบน้อมขอบพระคุณมากค่ะมยุรียิ้มแล้วจีบปากจีบคอพูดไม่เป็นไรน้ารักหนูเหมือนหลานในไส้หนูไม่รู้จะหันไปพึ่งใครนอกจากที่นี่ผู้ชายสมัยนี้ไว้ใจยากเมื่อได้โอกาสแม่เราก็ใส่ไฟปกรณ์ทันทีพอมันหลอกกินไข่แดงเรามันก็ทิ้งขว้าง น้ำตาเริ่มเอ่อท้นเบ้าตาหญิงสาวอีกหนูคิดไม่ถึงว่าจะเป็นอย่างนี้มยุรีเพ่งพินิจใบหน้าและรูปร่างหญิงสาวพลางคิดว่าถึงแม้จะตั้งท้องแต่ก็ไฉไลใช่เล่นหากคลอดลูกแล้วจับแต่งเนื้อแต่งตัวเสริมสวยให้ทันสมัยเสียหน่อยก็ขายอาเสียบ้ากามได้ราคาดีกว่าเอื้องฟ้าเป็นไหนๆซึ่งหมายถึงว่าเงินส่วนแบ่งที่ได้จากการชัก 50% จะเข้ากระเป๋าเธออีกเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นต้องไม่แพร่งพรายให้พ่อเลี้ยงสุริยารู้เป็นอันขาดเมื่อคิดได้ดังนี้จึงบอกแรมใจว่า น่าจะให้ความอุปการะหนูทุกอย่างทั้งที่อยู่อาศัยและหางานให้ทำ แรมใจค่อยแช่มชื่นขึ้นไม่รบกวนมากเกินไปเหรอคะเรื่องเล็กนะน้าช่วยคนมาเยอะแล้วทำไมจะช่วยหนูอีกคนไม่ได้ขอบคุณค่ะแล้วเสื้อผ้าหนูอยู่โรงแรมชื่นสุขใช่ไหมจ๊ะค่ะยังติดค้างเงินเขาอีกเท่าไหร่1,000 กว่าบาทค่ะนอกจากเสื้อผ้านิดหน่อยก็ไม่มีของมีค่าอย่างอื่นอีกนะแรมใจพยักหน้าค่ะ งั้นช่างมันเดี๋ยวน้าซื้อให้ใหม่ไม่ต้องกลับไปเอาเจ้าของโรงแรมจะได้ไม่โวยวายเสื้อผ้าของประกรณ์ก็มีค่ะมยุรีทำหน้าตาขึงขังแสดงความไม่พอใจอย่าพูดถึงผู้ชายปลิ้นปล้อนหลอกลวงคนนี้ให้นะได้ยินอีก พอเอื้องฟ้าเดินเข้ามาในห้องรับแขกเธอก็สั่ง แต่งตัวเตรียมออกไปข้างนอกด้วยกันไปไหนคะแม่เอื้องฟ้าถามพาหนูแรมใจไปนอนบ้านสาธรอ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะแม่ที่นี่ไม่ปลอดภัยลูก พ่อเลี้ยงสุริยารออินถาด้วยความกระวนกระวายในที่สุดก็นอนหลับบนโซฟาในห้องรับแขกนั่นเองเพราะฤทธิ์เฮนเนสซี่คอนยักกระทั่งรุ่งเช้าเมื่อตื่นขึ้นยังไม่พบหน้าอินถาจึงเดินออกจากบ้านด้วยความหงุดหงิดไปขึ้นรถแท็กซี่ที่ตลาดบางแคกับคฤหาสน์ซอยกลางพอมาถึงสุริยาต้องประหลาดใจเมื่อประตูบานเล็กปิดงับไว้เฉยๆไม่ได้ล็อกข้างในเช่นที่เคยเป็นอยู่จึงผลักเข้าไปแล้วก็แลเห็นรถเก๋งสีดำจอดอยู่ในโรงรถโดยมีคนทำสวนหูตึงรดน้ำหญ้าอยู่ในสนาม แชมป์โว้ยพ่อเลี้ยงตะโกนลั่นแกหันมาทางเสียงเรียกแล้วนั่งยองๆยกมือไหว้ด้วยความกลัวเกรง ไอ้อินถาไปไหนสุริยาถามแต่แชมยกมือป้องหู อะไรนะครับท่าน ไอ้ห่าเอ้ยอินถาอยู่หรือเปล่าฮะใครนะอินถาไม่ทราบครับอยู่บ้านยังไงกันวะก็ผมนอนตั้งแต่หัวค่ำตื่นมาไม่เจอใครสักคนมาคืนสูบกัญชาสิมึงคนหูตึงยิ้มแย่ๆยังไม่ได้กินยาเลยขอรับไอ้ชิบหายกูบอกมึงสูบกัญชาอ๋อนิดหน่อยพ่อเลี้ยง สุริยาสาวเท้ายาวๆก้าวขึ้นคฤหาสน์แล้วหยุดชะงักอยู่ตรงเชิงบันไดที่จะขึ้นชั้นบนเพราะแลเห็นประตูห้องใต้ดินเปิดโล่อยู่อินถา เขาตะโกนเรียกเงียบกริบไม่มีเสียงขานรับจึงรีบลงไปดูเหตุการณ์ในห้องนั้นก็พบลูกน้องคนสนิทถูกมัดมือมัดปากนอนกลิ้งโคโลอยู่ในห้องขังแทนปกรณ์เฉลยตัวสำคัญซึ่งหลบหนีไปโดยทิ้งร่องรอยทำลายแม่กุญแจด้วยกระสุนปืนจนหักสะบั้นสุริยากระชากประตูห้องขังเปิดออกก่อนแก้มัดอินถาแล้วถาม เฮ้ยเรื่องมันเป็นยังไงกันวะ อินถาหลบสายตาเกรี้ยวกราดของเจ้านายขณะตอบไม่เต็มเสียง ผมเสียท่ามันครับ เสียงเกิดจากรองเท้าหนังหุ้มตีนเบอร์9 ครึ่งสัมผัสเนื้ออ่อนตรงชายโครงดังสนั่นแล้วสุริยาก็ตามไปกระชากผมจนหน้าหงาย มึงทรยศกู ลูกน้องคนสนิทตีหน้าเหยเกเพราะความเจ็บปวดแต่ยังใจแข็งยกมือไหว้ ผมเปล่าครับพ่อเลี้ยง ไอ้ปกรณ์หนีไปได้ยังไง อินถาจึงสาธยายเรื่องราวที่นัดแนะกับปกรณ์ไว้อย่างดิบดีโดยคิดว่าคงโกหกเจ้านายได้ตลอดรอดฝั่งขณะสุริยานั่งฟังคำบอกเล่าเขากวาดสายตาไปรอบห้องขังแล้วสะดุดหยุดลงที่ผ้าขนหนูสีฟ้าสลับเหลืองเพ่งอยู่ที่นั่นพอสมควรแล้วจึงเบนสายตามาจ้องลูกน้องเขม็งกระทั่งจบคำพูดจึงอ้าปากหัวเราะอย่างเครียดแค้น <laughs> มึงว่าไอ้ปกรณ์มัดปากมึงแล้วล้วงกระเป๋าเอาเงินไป ครับ มันไม่ได้ขึ้นห้องนอนกูเลยใช่ไหม ตอนนั้นผมไม่ทราบเพราะถูกต่อยจนสลบครับ สุริยาเตะเขาให้อีกผลัก ไอ้โกหก อินถาบิดตัวไปมาเหมือนไส้เดือนโดนขี้เถ้า ผมพูดความจริงครับ สุริยาก้มลงใช้มือซ้ายรวบคอเสื้อดึงขึ้นมาแล้วหยิบผ้าขนหนูนั้นโปะลงไปที่หน้าอินถา ไอ้ผ้าผืนนี้มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงถ้ามึงไม่ไปหยิบมาให้มันกูพาดไว้ที่ราวบันไดหน้าห้องนอนกู ได้ยินคำพูดประโยคนี้อินถาก็ตาเหลือกพูดไม่ออกสุริยาผลักลูกน้องเต็มแรงจนหลังกระแทกพื้นซีเมนต์ดังอัก กูรักมึงมาก พูดพลางเลิกชายเสื้อฮาวายขึ้นดึงปืนพกจากเอวมาถือ กูจึงแค้นยิ่งกว่าคนอื่น อินถากระทดถอยหลังกลูด อย่าครับพ่อเลี้ยงอย่ายิง คนที่หักหลังกูไม่เคยรอดสักรายมึงก็รู้ กล่าวจบสุริยาก็กระดิกนิ้วชี้ขวาลั่นไก กระสุนหัวตะกั่วตัดขั้วหัวใจอย่างแม่นยำขับไล่วิญญาณออกจากร่างของอินถาซึ่งนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นบุญชูและไอ้แหยมที่เพิ่งกลับจากนอนกกหมอนวดที่โมเตลรูดม่านวิ่งลงบันไดพรวดพราดเข้ามาดูเหตุการณ์ในห้องใต้ดินเพราะได้ยินเสียงปืนแต่ก็ต้องหยุดชะงักอยู่ตรงนั้นเมื่อรู้ว่าอะไรเป็นอะไรสุริยาหันหน้าช้าๆไปสั่งลูกน้องทั้งสอง เอาศพไอ้อินถาไปฝังไว้สวนหลังบ้านและเตรียมตัวขึ้นเชียงใหม่พร้อมกู ปกรณ์นั่งกินเหล้าเผาบุหรี่อยู่ในห้องพักโรงแรมชื่นสุขโดยไม่ได้หลับไม่ได้นอนตลอดคืนกระทั่งรุ่งเช้าและเมื่อไม่เห็นแรมใจกลับมาจึงล้างหน้าล้างตาเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวชุดใหม่ออกข้างนอกเรียกแท็กซี่ให้ไปส่งยังบ้านหลังหนึ่งใกล้กับโรงปูนซีเมนต์บางซื่อ หลังจากกดกริ่งไฟฟ้าเพียงครู่เดียวชายรูปร่างล่ำเตี้ยมะขามข้อเดียวเปิดประตูโผล่ออกมาแล้วถาม ต้องการพบใครเฮียหล่ออยู่ไหมปกรณ์หมายถึงนายทองหล่อผู้กว้างขวางและมีอันจะกินคนหนึ่งในกรุงเทพมหานครผู้เป็นนักเรียนรุ่นพี่ในโรงเรียนสามัญสมัยเด็กๆชายผู้นั้นมองหัวตลอดตีนก่อนถามห้วนๆเช่นเดิม เราชื่ออะไรปกรณ์เจ้านายนอนหลับเขาบอกโอ้มีธุระด่วนช่วยปลุกทีเฮ้ยจะใหญ่ไปหน่อยละมั้งปกรณ์ไม่ต่อล้อต่อเถียงแต่ใช้มือผลักหน้าอกแล้วลอดซุ้มประตูเดินดุ่มเข้าบ้านก้าวขึ้นห้องรับแขกหย่อนก้นลงนั่งไขว่ห้างบนเก้าอี้นวมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นลูกกระจอกมะขามข้อเดียวหดหัวเข้ากระดองเพราะความกำแหงของชายแปลกหน้าเรารีบไปปลุกลูกพี่ พักใหญ่ผู้ที่ประกรณ์ต้องการพบก็ลงจากชั้นบนมาปรากฏตัวพอรู้เป็นใครก็ร้องทัก เฮ้ยไอ้น้องแก้วประกรณ์ลุกขึ้นพร้อมทั้งยกมือไหว้หวัดดีเฮีย ทองหล่อตบไหล่ชายหนุ่มค่อนข้างแรง หายหน้าไปไหนตั้งหลายปีวะหากินทางเหนือเฮียถ้าจะรวยหลายล้านประกรณ์สั่นหัวซวยครับนั่นไงให้พี่ช่วยเหลืออะไรบอกมาชายหนุ่มทรุดตัวลงนั่งพร้อมกับเจ้าของบ้านแล้วเล่าความจริงทั้งหมดเริ่มตั้งแต่รับจ้างคุมคาราวานฝิ่นให้พ่อเลี้ยงสุริยากระทั่งถึงเหตุการณ์ปัจจุบันในตอนท้ายประกรณ์สรุปว่าผมเป็นห่วงเมียเหลือเกินต้องมารบกวนพี่ที่มีหูมีตาเยอะให้ช่วยตามตัว ทองหล่อถอนหายใจเฮือกใหญ่กรุงเทพกว้างนะเว้ยแต่คงไม่พ้นความสามารถเฮียไปได้นะเจ้าของบ้านหัวเราะหึไอ้นี่เข้าใจชงยาหอมผมมั่นใจอย่างนั้นเฮียขนพรรคพวกไปตะบันไอ้พ่อเลี้ยงเฮียนั่นซะก่อนดีไหมประกรณ์ส่ายหน้าอย่าเลยครับทำไมวะผมไม่อยากระงับเวรด้วยการจองเวรน้อยอีกประการผมไม่อยากให้อินถาคนช่วยเหลือผมต้องเดือดร้อนเจ้าอย่างนั้นก็ตามใจอยากขอร้องเฮียอีกอย่างว่ามาขอยืมเงินไปจ่ายค่าโรงแรมเอา นักเลงใหญ่รับปากโดยไม่อิดเอื้อนแล้วก็ขนของมานอนบ้านอัวจะได้ไม่ต้องเร่ร่อนทำและยำให้ตำรวจลากคอไปเอนหลังในคุกอีก